สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะในวันศุกร์นะคะที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับพี่มี่วิรัตมหาและแบมวารีสนอวาทีค่ะ
สวัสดีทักทายคุณผู้ชมเวลาใกล้เที่ยงแบบนี้พบกับรายการป้องปากอยากเล่าของเราที่จะมาสรุปประเด็นแล้วก็ข่าวสารที่น่าสนใจมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง
อืม ค่ะ
กดช่องหมายเลข สิบเอ็ด NBT ภาคอีสานรับชมสดๆนะคะ รวมถึงทางออนไลน์ก็มี Facebook Live ของ NBT UBON พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้เลยขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ รวมถึงใครที่อยากรับชมย้อนหลังก็มีช่องทาง YouTube ค่ะ NBT สิบเอ็ด อุบลนะคะ รับชมคลิปต่างๆ รายการข่าวต่างๆได้ย้อนหลังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเช่นเคยวันนี้เป็นวันศุกร์ของเดือนมีนาคมในช่วงของสัปดาห์แรก
ค่ะ
มีประเด็นข่าวสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนนี้หลากหลายจังหวัดในภาคอีสานของเราจัดกิจกรรมเยอะมากพี่มี่
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นโซนยโส ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญศรีสะเกษโอ้โหเยอะมากๆตอนนี้
เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีใน
ค่ะ
ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ นะคะแต่ที่สำคัญเราจะเห็นว่าในแต่ละพื้นที่ได้หยิบยกเรื่องของความโดดเด่นในพื้นที่แล้วก็ขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วย
ค่ะ
วันนี้เรามี สาม จังหวัดในพื้นที่อย่างที่น้องแบมบอกในอีสานใต้มาฝาก
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมจะไปเที่ยวในช่วงวันหยุดนี่แหละศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะถึงเนี่ยวันพรุ่งนี้ใครไม่มี
อืม ถูกต้อง
plan ไปไหน สาม จังหวัดนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมฟังแล้วต้องอมอยากไปแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาจัดเต็มมากๆกับอีกเรื่องหนึ่งพี่มี่เคยกินไหมเคยทานไหมนมโรงเรียน
อืม โอ้โหเป็นสิ่งที่เวลาไปโรงเรียนต้องรอเลิกเรียน เพราะว่าคุณครูจะแจกช่วงก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ
อืม ใช่ค่ะนมโรงเรียนนี่คือเป็นแบบพิเศษมากโดยเฉพาะเวลาพลิกก้นกล่องดูมันจะมีความพิเศษเป็นสีบอกด้วยนะว่าเออหวานไม่หวานจืดไม่จืดนี่นะคะแต่ว่าประเด็นคือเราไม่ได้มาคุยว่ามันนมมันเยอะไหมแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มขาดแคลนว่าอย่างนั้นอืม
อืม ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการส่งขนส่งมันมีผล
อืม
ต่อต้นทุน แล้วก็บางทีบางพื้นที่เกษตรกรอยู่ไกล
ค่ะ ใช
คือเราต้องเราต้องมองว่าการที่เราจะได้นมโรงเรียนมาเนี่ยก็คือหนึ่งแหละโฟกัสไปที่เกษตรกร
่ ใช่ค่ะ
ตัวแม่วัวที่จะผลิตนม
อืม อืม
เรื่องของเส้นทางการขนส่ง คือต้นทุนในการผลิตมันสูงขึ้น
ใช่
แล้วก็เรื่องของระยะทางต่างๆ
ถูกต้องค่ะ
ส่งผลให้ผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรบางคนก็คือเขาอยู่รอดก็รอดนะ
อืม
พอ มีอยู่ไม่ไหว
ก็ต้องหยุดไป
หยุดไปแล้วอะไรนมขาดแคลน
ขาดตลาดด้วยอืม
อืมปัญหานี้รัฐบาลเขาก็ต้องแก้เพราะว่าบางอย่างเรื่องของเงื่อนไขต่างๆก่อนหน้านี้มันมีมายังไงแต่ทุกวันนี้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ก็มีการแก้ปัญหาด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของ
ค่ะ
การที่เวลาเราไปเที่ยวสายรักสุขภาพเขาจะมองหาอะไรน้องแบมอย่างน้องแบมชอบไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอเรามองว่าการไปเที่ยวคือการไปพักผ่อนและสำคัญคืออาหาร
อาหารใช่ไหม
อาหาร
สายรักสุขภาพห้ามพลาดวันนี้อยาก้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไร่คุณหมอ
โอ ค่ะ
จะอยู่พื้นที่ไหนจะเป็นยังไงและที่สำคัญนั่นคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมไปเนี่ยบางคนบอกว่าไปแล้วไปเช็คอินแล้วกลับมาอยากมีไร่ของตนเองจะเป็นอย่างไรวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มข่าวแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องนมโรงเรียนบ้างค่ะคุณผู้ชม
อ่า ค่ะ
มาดูเรื่องของการบริหารจัดการนมโรงเรียนอย่างที่บอกนะคะปัญหาที่กระทบหลายส่วนหลายส่วนนี้ที่อยากจะเรียนคุณผู้ชมได้ดูก็คือทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาเห็นปัญหานี้แล้วก็รู้เลยว่าแนวทางการแก้ไขปัญหานี่คือต้องเอาเรื่องนี้มาคุยมาถกกันใหม่ ประเด็นสำคัญนะคะเรื่องของสถานการณ์การเลี้ยงโคนมในไทยที่กำลังเผชิญกับวิกฤตค่ะคุณผู้ชมรวมถึงภาคอุตสาหกรรมโคนมที่ต้องแบบแบกรับต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้นล่าสุดทางครม.ก็ได้มีการทบทวนมติเรื่องของการภาพสร้างความยั่งยืนในอาชีพได้หรือเปล่า
อืม
เพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์โคนมรัฐวิสาหกิจแล้วก็สถาบันการศึกษาในการที่จะดำเนินกิจการผลิตนมในลำดับแรกนั่นเองนะคะซึ่งทางครม.ค่ะ ก็ยังได้มีการเห็นชอบอีกประเด็นในเรื่องของการที่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมต้องได้รับการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรสิทธิและพื้นที่การจำหน่ายอย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมนะคะที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่จะต้องมีการปรับเงื่อนไขที่บอกไป
อืม ค่ะ
ซึ่งการขอให้ทบทวนมติครม.เรื่องของการบริหารจัดการนมโรงเรียนในครั้งนี้นะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดเผยถึงสาเหตุว่าสถานการณ์การเลี้ยงโคนมในไทยกำลังเผชิญกับปัญหาหลายด้านทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงลงลดลงนะคะเกือบ หนึ่งพัน รายใน สอง ปีคือปี หกหกหกเจ็ด เนี่ยลดลงเกือบพันรายเลยส่งผลให้น้ำนมโคลดลงด้วยขณะที่จำนวนแม่โครีดนมก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม อืมพอดูตรงนี้ก็คือเรื่องของความต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าเรื่องของการผลิตเนี่ยลดลงนะคะโดยประกอบกับการทำความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลียและความตกลงไทยนิวซีแลนด์ค่ะซึ่งทำมาตั้งแต่ต้นปีนะคะโดยประเทศไทยต้องยกเลิกโควต้าพิเศษของนมผงขาดมันเนยนมและครีมส่งผลให้ภาคการผลิตของอุตสาหกรรมนมของไทยต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
อืม อื
นอกจากนั้นแล้วค่ะการเลี้ยงโคนมนะคะและเขตบริการเขตการบริหารราชการของกรมปศุสัตว์ก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์
ภาพทั้งเรือของเกษตรกรที่ภาพทั้งเรือของเกษตรกรที่เขาขาดรายได้นะ
อ่ะมาดูอีกเรื่องนึงหน่อยค่ะเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับทางน้ำการประมงนะคะซึ่งหลังจากมีข้อร้องเรียนถึงรัฐบาลนะคะเกี่ยวกับเงินเยียวยาให้กับเจ้าของเรือที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือตอนนี้ทางครม.ค่ะมีมติอนุมัติโครงการนำเรือประมงนอกระบบนะคะออกนอกระบบเพื่อจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนและมีการอนุมัติงบนะคะชดเชยเรือประมงจำนวนกว่า เก้าร้อยยี่สิบสาม ลำในวงเงินกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาทโดยจากการประชุมนะคะครม.ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ทราบถึงกรณีนี้ค่ะว่ามีข้อร้องเรียนนะคะมีข้อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือชาวประมงที่ได้รับความเดือดร้อนหน่อยจากการดำเนินมาตรการการนำเรือประมงออกนอกระบบก่อนหน้านี้ดังนั้นเองทางนายกรัฐมนตรีไม่นิ่งนอนใจค่ะจึงสั่งการให้กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งดำเนินการหามาตรการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเจ้าของเรือประมงที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการดังกล่าวอย่างเร่งด่วนและในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองค่ะล่าสุดก็ได้มีมติอนุมัติโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอโดยก็มีการอนุมัติงบนะคะในกรอบวงเงินค่าใช้จ่ายการชดเชยเรือประมงจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ลำในวงเงินกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาทนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งรายละเอียดของการจ่ายเงินชดเชยในโครงการนี้นะคะ ก็คือแบ่งกลุ่มเรือออกเป็นหลายกลุ่มเลยคุณผู้ชมมาไล่เรียงดูนะคะ
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเรือที่ประสงค์แยกชิ้นส่วนหรือว่าทำลายเรือ ก็คือทำลายเลย
อืม
นะไม่เก็บเรือไว้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขในระบบอย่างที่บอกไป
ค่ะ
โดยการแยกชิ้นส่วนให้สิ้นสภาพ อันนี้มีตัวเลขอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ลำจะเป็นเงินกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ กลุ่มต่อมาคือกลุ่มเรือที่แยกชิ้นส่วน โดยการนำไปใช้ประโยชน์อื่น อันนี้มีอยู่ สาม ลำนะคะ
อืม
เป็นเงิน หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน บาท และก็กลุ่มเรือที่ประสงค์เปลี่ยนประเภทเรือ อันนี้มี สี่สิบเจ็ด ลำ เป็นเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยขอใช้งบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเรื่องของการเรียกร้องของชาวประมงนี่คือเสียงสะท้อนที่สะท้อนมารัฐบาลพอรู้ปัญหาก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากโครงการก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
คือเราอยากให้เรือนั้นเข้าสู่ระบบ
อืม
คำว่าเข้าสู่ระบบก็คือบางทีเรือก็ต้องขออนุญาตนะการที่เรือประมงจะออกไปหาหาปลาในน่านน้ำ
ค่ะ อืม
คุณต้องเป็นเรือประเภทไหนคือทั้งหมดก็คือรัฐบาลเขามองเห็นถึงความปลอดภัยถ้าเรือไม่ได้มาตรฐานออกไปมีปัญหาอะไรกลับมา
อืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่งผลกระทบกับประชาชนนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าท่านนายกไม่ได้นิ่งนอนใจ ตอนนี้ก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็เร่งเยียวยาสำหรับ เอ่อ กลุ่มชาวประมงที่ตอนนี้คือเกิดผลกระทบกับเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรือไม่สามารถนำออกไปหาปลาได้ เพราะว่าออกมานอกระบบแล้วไง
อืม ใช
ถ้าสม่มุติว่ายังไม่ได้รับการเยียวยา บางทีเขาไม่สามารถที่จะเอาเงินไปต่อยอดได้ อันนี้พอมีเงินมาเยียวยาตามกลุ่มต่างๆก็เลือกเอาจะทำลายเรือ
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเปลี่ยนประเภทเรือ
อืม
หรือจะเอาชิ้นส่วนบางอย่างไปใช้สอยอะไรเพิ่มเติมก็ได้ตามงบประมาณที่จ่ายไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาดูอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชม เรื่องของเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ มิจฉาชีพมันก็ใช้จุดอ่อนตรงนี้มานำเสนอข่าวที่ให้เขาว้าวจริงเหรอนะคะใช่หรือเปล่า
เออ ค่ะ
เราต้องมีปุ่มเอะต่อมเอะไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ ข่าวนี้ผู้ชมที่ชอบใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ก็เข้าใจว่าการที่เราจะติดตามอัปเดตข่าวสารต่างๆเนี่ยถูกต้องเลย ก็คือเราสะดวกไง อยากดูข่าวอะไรก็เปิดในโซเชียล
อืม เลื่อน ๆ ๆ เลย
แต่บางทีเราก็ต้องสะดุด
ค่ะ
แล้วก็สะดุ้งบ้าง
เออ
สะดุดอย่างแรกก็เอ้ยมันใช่หรือเปล่า สะดุ้งก็ว้าวอย่างที่บอกไปนะคะ
แปลก ๆ อะ
เรื่องของเงินนะคะ เขาบอกว่าผู้สูงอายุเสียชีวิต ทายาทจะได้ สามพัน บาท ส่วนข้าราชการบำนาญได้ สามหมื่น บาท ข่าวนี้จริงหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ พม.เขาออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จอย่างแน่นอน รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ บางข่าวคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าเวลาขึ้นข้อความว่าเป็นเท็จหรือข่าวปลอมบางทีเราต้องไปอ่านรายละเอียดในเนื้อหาด้วย
อืม
เพราะว่าบางอย่างนะคะโซเชียลเขาจะเน้นเรื่องของอยากให้คนสนใจอยากให้คนเข้ามาอ่าน
ค่ะ
แต่บางทีมันมีการแชร์ไปคนเขาไม่ได้เข้าไปอ่านข้างใน แต่เวลาไปบอกต่อข่าวนั้นมันบิดเบือนได้
ค่ะ อืม ดูพาดหัว
พาดหัวที่บิดเบือนแล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดทำให้เกิดข่าวปลอมขึ้นมา
อืม นี่แหละค่ะ
ข่าวปลอมแล้วก็ข่าวลวงพอคนเข้าใจเอ้ยจริงหรือเปล่าจะได้เงินแล้วตัวเลขมันสูงไงนะคะกรณีที่มีการแชร์ข่าวออกมานะคะบอกคุณผู้ชมรายละเอียดคืออย่างนี้ค่ะผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
หกสิบ ปีขึ้นไปที่เสียชีวิตทายาทจะได้ สามพัน บาท ส่วนข้าราชการบำนาญได้ สามหมื่น บาท จากทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ทางพม.เองก็ออกมายืนยันค่ะว่าเป็นข้อมูลเท็จอย่างแน่นอนนะ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลในสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆ ใครที่สงสัยสอบถามที่พม.โดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรส โทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สายด่วนพม.อันนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้แหละค่ะ เพราะว่าเกี่ยวข้องโดยตรงเนาะ เรื่องของการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี จริงๆโครงการนี้มันมีโครงการอยู่
อืม
เป็นชื่อโครงการมีอยู่จริงนะคะ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี
อืม
เนี่ยก็คือชื่อโครงการโครงการนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
มีงบประมาณในการช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วคือรายละ สามพัน บาท
อ่า
ส่วนผู้สูงอายุที่เสียชีวิตเป็นข้าราชการบำนาญจะไม่มีคุณสมบัติในการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ส่งผลให้ไม่สามารถขอรับการสนับสนุนได้ที่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้คือ
อืม
ผู้สูงอายุที่จะได้เงิน สามพัน บาท คือคนที่จะจะได้เงินคือต้องเป็นทายาทนะ
อืม
สมมุติว่าตามีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตลง
อืม
ลูกหลานจะได้ต้องมีเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็คือฟังดีๆนะคะคุณผู้ชม เงื่อนไขที่จะได้รับเงินโครงการนี้คือผู้สูงอายุที่เสียชีวิตต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้อย่างแรกก็คือ อายุต้องเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
อืม
ต้องเป็นสัญชาติไทย ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ก็วงเล็บไว้อยู่ว่า เว้นแต่ถ้าเข้าเกณฑ์แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถให้ผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ลงนามออกหนังสือรับรองได้ อย่างเช่น ผู้อำนวยการเขตนายอำเภอกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นสัญชาติไทย
อืม
แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ณ ข้อมูลตรงนั้น
ค่ะ
อยากให้รับรองก็ต้องเป็นผู้อำนวยการเขตนายอำเภอไปรับรองหน่อยว่าเนี่ย
เออ
ตามีตาสีเนี่ยแกเป็นผู้สูงอายุที่ยากจนจริงเข้าเกณฑ์เงื่อนไขนี้จริง
จริง ค่ะ
แต่แกยังไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฉยๆ
อืม
อันนี้คือรับรองได้นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งทางผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนะคะ ต้องเข้าใจเงื่อนไขก่อน บางทีก็รายละเอียดจะบอกคุณผู้ชมว่าการสงเคราะห์ดังกล่าวรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิ สมาคมวัด มัสยิด หรือว่าโบสถ์นั่นเองค่ะ
อืม แต่ว่าก็ยัง เอ่อ โดยสามารถนะคะไปยื่นคำร้องเพื่อรับเงินสนับสนุนในการจัดการเรื่องของศพต่างๆตามประเพณีได้นะคะที่สำนักงานเทศบาลหรือว่าสำนักงานเขตในท้องที่ที่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตทะเบียนบ้านหรือว่าภูมิลำเนานะคะ
ค่ะ อืม
โดยขณะถึงแก่ความตายหรือว่าก็มีการเตรียมเอกสารยื่นคำขอไม่ว่าจะเป็นใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดยสามารถยื่นคำขอกำหนดนะใน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกบัตรนะคะใบมรณบัตรทั้งนี้ถ้าใครที่มีข้อสงสัยนะคะคำถามเพิ่มเติมสามารถโทรไปสายด่วนได้เลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ สายด่วนพม.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันเป็นข่าวปลอมคืออย่างแรกก็คือจำนวนเงิน
อืม
ไม่ใช่สามหมื่น
อืม
บาทแน่นอนนะคะ ไม่ใช่สามหมื่น
อ่า
บาทนะคะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เสียชีวิต
ค่ะ
ทายาทจะได้รับเงินต้องเป็น สามพัน บาท แล้วก็ผู้สูงอายุนั้นต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
อันนี้ถึงจะถูกต้อง
อย่างที่พี่มี่บอกไปว่าคือตัวโครงการนี้มีอยู่จริงแต่มันก็มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนบอกอยู่
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
รวมถึงเงิน สามหมื่น นี่คือตรงนี้
ไม่จริง
ผิดไปเลย ตัวเลขผิดเพี้ยนไปนิดนึง
ค่ะ
เติมศูนย์เยอะไปหน่อยนะคะ
แล้วก็ในข่าวที่มีการแชร์ผิดๆก็เขาบอกว่าผู้ที่เป็นบำนาญก็จะได้รับ
อืม
อันนี้ไม่
ข้าราชการอ่า
ไม่ ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ
ไม่จริงหน้านี้
คือ <laughs> คุณผู้ชมต้องเอ๊ะนิดนึงเพราะว่า
ใช่นะคะ
บำนาญเขาเขาจะมีเงินสวัสดิการของเขาอยู่แล้วนะคะอ่ะเป็นข่าวที่มาบอกมาแชร์หลายคนที่ดูอยู่อ๋อเหรอ
ของเขาอยู่แล้วนะคะ เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่เรามาทำให้มันกระจ่างมากขึ้นแล้วกันนะคะ
เข้าใจแล้วนะคะ อืม
แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแดนอีสานใต้กับงานเทศกาลในพื้นที่ต่างๆกันค่ะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปในปอดและเลือดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพรุนแรง แต่มันมาจากไหน จากการปล่อยมลพิษ จากการขนส่ง การเผาไหม้ขยะ และการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาพอากาศที่อับชื้นทำให้เกิดฝุ่นเหล่านี้ค้างอยู่ในอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อทุกวัย โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ การหายใจเข้าไปอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หัวใจหรือปอด วิธีการป้องกันจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้าน และหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในช่วงที่มีฝุ่นสูง ร่วมมือให้มีการลดการใช้รถยนต์ที่ปล่อยมลพิษ และการใช้พลังงานสะอาดจะช่วยลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
กลับมากันต่อค่ะผู้ชมในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมกับพี่มี่ไปเที่ยวกันหน่อยเพราะว่าช่วงต้นเดือนมีนาแล้วก็ทั้งเดือนมีนาต้องบอกว่าหลายพื้นที่จัดกิจกรรมเยอะมากนะคะโดยอีสานบ้านเราแดนอีสานใต้เขามีงานเทศกาลค่ะที่น่าสนใจหลากหลายพื้นที่เลยทีเดียวเดี๋ยวสำหรับช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ใครยังแบบว่าอุ้ยฉันจะไปเที่ยวไหนดี
ค่ะ
plan ไว้เลยค่ะเลือกจังหวัดที่จะไปได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อีสานใต้กันค่ะ
ค่ะ
โดยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นงานนี้กันหน่อยค่ะ ที่จังหวัดยโสธรนะคะ ก็คืองานสถาปนาจังหวัดยโสธรและงานกาชาดประจำปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเขาจัดยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนก็คือ เก้า วัน เก้า คืนด้วยกัน ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะ บุงหน่อยบุงใหญ่นะคะ ในตำบล ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสธร ซึ่งเขาได้มีการเริ่มจัดกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะยาวไปเลยจนถึงวันที่ เก้า มีนาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ฉะนั้นตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากใครดูรายการป้องปากตอนนี้แล้ว เห็นแล้วว่า เอ้ย ยังมีนะที่ยโสธรอีกใกล้ๆเลย
ค่ะ
สามารถพาครอบครัวของเราเนี่ยเตรียมแพ็คกระเป๋าไปพักไปยาวๆ หรือว่าจะไปแบบไปกลับก็ได้นะคะทุกคน ไปร่วมกิจกรรมกันไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากรางวัลใหญ่กับสลากกาชาดนะคะ หรือว่าจะร่วมลุ้นโชคกับร้านมัจฉากาชาดที่จำหน่ายเพียงบัตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นอืม
ค่ะ
อีกทั้งยังมีการแสดงจากศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยอย่างวันที่ เจ็ด นี้นะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตจากคุณเวียงนฤมลนะ แล้วก็คุณนนท์พลเยี่ยม รวมถึงการประกวดดาวจรัสฟ้า ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่กับคอนเสิร์ตพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ อ่าแล้วก็เน็ตกาแฟศรีนคร
ค่ะ
พร้อมกับการออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดยโสธรอีกด้วยค่ะ
โอ้โห เสาร์อาทิตย์นี้มีแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อืมเบอร์ใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมมาเที่ยวได้เลยนะคะ ขยับมาอีกหนึ่งงานจากยโสธรแล้ว สิบห้า คุณผู้ชมไปกินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดกันแน่นะคะ
โอ
ม้หาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่เขาบอกว่ามากินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติกันเด้
โอ
อนะคะ
้
ที่ลานสาเกตนคร
ค่ะ
สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ งานจะจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคมนี้ค่ะ คือคุณผู้ชมไปเย็นนี้เลย
โอ้ ไปได้เลย
ไปได้เลยนะ เย็นนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะคะ ตลอด สาม วันมีกิจกรรมให้ร่วมชมร่วมสนุกมากมาย ทั้งเรื่องของการประกวดธงพเวทค่ะ หรือว่าตุงนะคะ ภาษาอีสาน ร่วมแห่พระอุปคุตพระราชทาน ร่วมพิธีสืบชะตาเสริมบารมี ชมขบวนแห่แล้วก็ฟังเทศมหาชาติ สิบสาม กันชมขบวนแห่กันจอบกันหลอนกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ต้น และที่สำคัญนะคะ
อืม
ผู้ที่ไปร่วมงานยังได้อิ่มบุญกับการทานข้าวปุ้นฟรีนะคะ เป็นการทานข้าวปุ้นในสวนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
โอ
นั่ง้ กินข้าวปุ้นอร่อยๆ ชมบรรยากาศชมกิจกรรมไปพลาดไม่ได้กับงานเทศกาลประจำปีดีๆแบบนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
แล้วก็อยากบอกคุณผู้ชมว่างานแสดงแสงเสียงตอนกลางคืน
ค่ะ
เขาจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระเวสสันดรกันหาชารีเป็นยังไง
อืม
อยากให้ไปชมไปดู เพราะว่าเป็นการแสดงที่จัดเต็มแสงเสียงสีแล้วก็การแต่งกาย
อืม ค่ะ
สวยมากนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเวทีหลายเวทีให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวนะคะ
โอ้โฮอลังการเนาะ
นอกจากเรื่องของร้อยเอ็ดแล้วพาไปต่อที่อำนาจเจริญภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะปิดท้ายที่อำนาจเจริญนี่แหละค่ะเชิญชวนไปเที่ยวงานประเพณีแห่ยักษ์คุ
นี่ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
หนึ่งเดียวในโลกเลย
ที่บอกว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนี้ก็คือว่ามีการเล่าถึงตำนานสืบต่อกันมาแล้วก็ไม่มีที่ไหนทำได้แบบนี้
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปเที่ยวหน้าเราเนี่ยจะเขียนเป็นรูปยักษ์เป็นสีสันได้ร่วมกิจกรรมนะคะเออคืองานนี้จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้ามีนาคมเหมือนกันจะไปที่ไหนได้ล่ะยโสก็แวะหน่อยอำนาจร้อยเอ็ดมาได้เลยนะคะสามจังหวัดนี้คุณผู้ชม
เป็นรูปยักษ์มาก เพ้นหน้า ค่ะ เออ
plan เลยไปเที่ยวที่ไหนก่อนได้สนุกเต็มอิ่มแน่นอนนะคะงานที่อำนาจเจริญนะคะแห่ยักษ์คุเนี่ยจัดที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานนะคะไปให้ถูกอำเภอนะอยู่ที่อำเภอชานุมาน
อืม อ่าชานุมานนะคะ
มีการแสดงแสงสีเสียงขบวนแห่ยักษ์คุการประกวดขบวนแห่ยักษ์คุและธิดายักษ์คุค่ะนอกจากนี้นะคะในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชนก็มาร่วมกิจกรรมด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยแล้วก็ไปชมไม่พอไปช็อปด้วยค่ะ
อืม
สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีของเมืองอำนาจเจริญไปก็ต้องไปซื้อผักเข้ามาเด้ออำนาจเพิ่นขึ้นซื้อเรื่องของผักเข้ามานะคะแล้วก็ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายนะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสความงดงามของประเพณีนี้ตำนานยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะ โอ้โห พี่มี่ค่ะ ยังเหลืออีกสามวันนะ ก็คือวันนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ค่ะ อืม
ไป ไปวันละจังหวัดเลยนะ ไปยโส ไปร้อยเอ็ด กลับมาที่อำนาจ อ่า
ปิดท้ายได้ที่อำนาจนะคะหลายคนบอกว่าเดือนมีนาคมถึงแม้ว่าไม่มีวันหยุดราชการพิเศษแต่อีเวนต์เราจัดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง โอ้ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าแม่งานแต่ละจังหวัดนี่ถือว่าสุดยอดนะ
เขาจัดเต็ม
จะเต็มแล้วปังนะ
ปังมาก เพราะว่าเหมือนในช่วงของ อ่ะ เหมือนยโสธร
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีทั้งคุณลำไยก็มาอ่ะคุณลำไยใช่ค่ะ
อ่างานกาชาดเนาะ
งานกาชาด รวมถึงที่ร้อยเอ็ดก็มีกิจกรรมเยอะมากๆเลย
ที่จบไปก็มหกรรมหมอลำโลกไง
หมอลำโลกแต่ในงานบุญผะเหวดก็มีหมอลำเหมือนกัน
โอ้
เพราะว่าเขาบอกว่างานบุญผะเหวดต้องควบคู่กับเรื่องของความสนุกสนาน
โอ้
เขาก็เลยเอาหมอลำเข้ามาสอดคล้องกัน
แมน โอ้โห ต้องจัดกระเป๋าแล้วนะแบม
ใช่ ส่วนอำนาจอะไรเพ้นหน้าใครอยากเป็นยักษ์
เพนหน้า
ไปเลยค่ะ ที่นี่ที่อำนาจเจริญ อำเภอชานุมาน
คือเป็นยักษ์ก็สวยได้นะสวยแบบว่ามีความแบบ
ใช่ เขาบอกว่ายักษ์คูเนี่ยเป็นยักษ์ฝ่ายดี ดังนั้น เวลาเราไปเพ้นหน้าเราก็จะกลายเป็นยักษ์ที่สวย
ยักษ์ฝ่ายดีสวยมาก
ยักษ์ที่สวยแล้วก็ฝ่ายดีด้วย
อ้าวปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหน่อยน้องแบมเห็นว่าจะพาไปไร่ใช่ไหม
ค่ะไปไหนเอ่ย อ๋อ ทานอาหารเรื่องของสุขภาพ
อ่า
อย่างที่มีบอกไปว่าเรื่องของอาหารการกินนี่สำคัญมาก ไม่ว่าไปที่ไหนคือต้องนึกถึงเป็นอันดับแรก
อืม
แต่ตอนนี้จะมาเอาใจเรื่องของสายสุขภาพกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
โดยหลังจากป้องปากอยากเล่าเนี่ย เรื่องของการเที่ยวเทศกาลต่างๆแล้วจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันนะคะ โดยที่ทางเรามั่นใจว่าสายสุขภาพต้องชอบแน่นอนก็คือไร่คุณหมอออร์แกนิก ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่ไร่นี้เอ๊ะเขาทำอะไรนะคะ แล้วก็ขายอะไร วันนี้ป้องปากจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ ไปรู้จักไร่คุณหมอออร์แกนิกพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สศิลภพนะครับผมเป็นเจ้าของไร่คุณหมอออร์แกนิกนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ที่ไร่ของเรานะครับผมก็จะมีการปลูกผัก ออร์แกนิกนะครับผมซึ่งเป็นผักสลัดครับผมก็จะมี green oak red oak baby cos Finlay ผักกาดอิตาลีครับ สำหรับในโรงนี้ครับผมก็จะเป็นตัว butternut ครับผมแล้วก็เราจะมีเป็นตัวฟักทองจิ๋วครับผม แล้วก็จะเป็นตัวมะเขือเทศ Kingfisher ครับผมซึ่งได้รับ feedback ที่ดีมากเลยครับ ครับผมมาไร่แห่งนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาทานมะเขือเทศ Kingfisher นะครับผมซึ่งเราก็มีทั้งปีเลยครับผม ผมก็อยากจะเชิญชวนคนที่รักสุขภาพนะครับหรือสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ครับผมเข้ามาที่ไร่คุณหมอออร์แกนิกนะครับ ก็ของเรานะครับผมผมก็จะพร้อมเสิร์ฟสำหรับที่เป็น ทั้งเมนูจากผักออร์แกนิกครับผมแล้วก็จะมีสวน butternut สวนสลัดสวนมะเขือเทศนะครับผมมาพร้อมให้ทุกคนได้ชิมได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้มาเรียนรู้วิธีการปลูกของเรานะครับผมเข้ามากันเยอะๆนะครับผมที่ไร่คุณหมอออร์แกนิกแห่งนี้ครับผมเราจะเปิดเวลา แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มเปิดทุกวันครับติดตามได้ที่ไร่คุณหมอออร์แกนิกนะครับผม search ที่เพจ Facebook เลยครับผมพิมพ์ว่าไร่คุณหมอออร์แกนิกแล้วเจอเลยครับผมหรือจะเป็นช่องทางเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม ห้า สาม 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 หก ครับ
ว้าว ต้องบอกว่าว้าวจริงน้องแบม
โอ
สาย้สุขภาพห้ามพลาดนะ
โอ้โหผักใบเขียวมะเขือเทศสีแดงฉ่ำ
อืมเอาไปค่ะ
อืม
ไปกินไปช็อป แล้วก็ที่สำคัญไปเอาความรู้ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการป้องปากอยากเล่าแล้วนะคะ มีน้องแบมพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ